นี่คือภาพบรรยากาศพายุฝนนะครับเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบหก มิถุนายนที่โหมกระหน่ำเข้าใส่ภายในสนามราชมังคลากีฬาสถาน สังเวียนแข้งเกมแดงเดือดระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับหงแดงลิเวอร์พูลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับแต่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญของทีมงานฝ่ายจัดการแข่งขันที่ก่อนหน้านี้ลงทุนปูหญ้าใหม่ทั้งหมดนะครับให้กับพื้นสนามราชมังรวมไปถึงการวางระบบระบายน้ำนะครับเพื่อป้องกันฝนตกหนักระหว่างการแข่งขันที่ถือว่ามีความเสี่ยงครับในช่วงฤดูฝน แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือสภาพพื้นสนามหญ้าที่เจอฝนถล่มเข้าไปเกือบสองชั่วโมงครับจนน้ำนั้นท่วมมิดผืนหญ้าทั้งหมดดูยังไงแล้วคงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการระบายน้ำบนพื้นสนามให้หมดไปนะครับ แต่เมื่อฝนหยุดใครจะคิดหรอครับว่าระบบระบายน้ำใต้พื้นสนามที่ถูกวางไว้จะโชว์ประสิทธิภาพดูดซับน้ำบนผืนหญ้าให้เหือดหายไปภายใน สามสิบ นาทีเรียกได้ว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในวันแข่งจริงแฟนบอลแทบไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าคู่นี้จะไม่สามารถแข่งต่อได้จากนี้ก็หมดห่วงนะครับในเรื่องของฝนฟ้าได้แล้วรอพบกับศึกแดงเดือด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง กันได้เลยหากถูกใจคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องตั่วเฮียเขี่ยบอลกันด้วยนะครับครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูเกมกระชับมิตรของบรรดานักเตะ วี ไอ พี ทีมชาติไทยเพื่อเป็นการทดสอบพื้นสนามราชมังจะสนุกเพียงใดห้ามพลาดเลยนะครับ